สาธุ
สาธุ
Gau Gau Bett.
ออกไหมออกไหม
Gau Gau Bett.
คอมไหมเย็ดคอม
Jetzt Satu.
ให้แฟนเขามาคุยแทน
Hello, good afternoon.
Where you come from?
Germany.
เยอรมัน
Germany.
เยอรมนี
Julamann.
โอ้
เยอรมัน
Julamann.
เยอรมนี
เออ
เยอรมนี
นู่น
ชี้ไปแล้ว
Amazing
Yes. Snake.
Snake โอ้
No no
อ้าวเขายังบอกอยู่นะ snake เหมือน
เหมือน
โอ้เหมือน
snake
คุณแฟน
มากับแฟน โอ้ไหนไหนชี้อะไรให้ดู
ชี้เลขแล้วเนี่ย
ชี้เลขชี้เลข
ดอกไหนเนาะนี่เนาะ
nine nine ใช่ไหม nine nine seven
อ๋อ 99 เลยนะ
เหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
Ein bisschen mit Kerzen noch dran machen.
เอ้ามันเลขตัวเดียวกันเลย
ก็เลขตัว เดียวกันจ้ะนู่น
Brennt sonst nicht mehr.
อ๋อมันมี 8 ด้วยโอ้ยไม่ใช่เลย99เลยทั้งสองดอกเลย
So wie die Frau macht.
สองดอก
อุ้ย อย่าบอกนะว่าตัวสุดท้าย7นี่ยุ่งเลยนะ
เลขเดียวกันเลยเนาะ
ขายบ้านซื้อเลยนะเนี่ย
ขายบ้านซื้อเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แฟนพี่สปีกไทยได้ไหม
นิดหน่อยค่ะ
อะไรนิดหน่อย
หน่อย
นิดหน่อย
พูดไทยได้นิดหน่อย
เห็นไหมพูดไทยได้ไหม
พญานาคไหม พญานาค
พอเข้าใจ
บอกเข้าใจ
พญานาค
ขอโทษครับ
Große Schlange, wo wir Foto machen in นครราชสีมา
Ah, ah ja, okay.
ที่เราไปดูอยู่นครราชสีมา
Krass.
อยู่ที่ไหนครับไปดูที่ไหนนครราชสีมา
ไอ้วัดอะไรนะคะ ที่ว่ามีพญานาคหลายๆหัว
วัดอะไรเนาะอยู่คน
อยู่ทาง
ทูบเปียกนะไม่ไหม้
โคราช
อยู่เมืองคงไหม หรือคำชะโนดหรือ
อืม ไม่ใช่คำชะโนด
997 ดอก
เดี๋ยว
คำชะโนดเมืองคงอ่ะ
ขวา
หาดูรูปก่อนแป๊บ
โคราช
ผมว่าคนโคราชหรอก
นี่ก็โคราชได้เนี่ย
อาจจะไม่ใช่โคราช
นี่
โคราชไม่ค่อยมีแล้วนะพญานาค
ก็มีอยู่ปากช่อง ปากช่องแล้วก็คำชะโนดเมืองคง
คำชะโนดเมืองคง
เนี่ย
Nee, ich verbrennen die Kerzen noch.
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ จุดสองดอกเลยเหรอคะ หรือว่าอันนั้นของคนอื่น
ของคนอื่น
อันหนึ่งของหนูอันหนึ่งของแฟน
อ๋อ ของแฟนกับ
ของแฟน อ๋อของแฟนดอกขวา 997
ชอบอะไรที่สุดในเมืองไทย ชอบอะไรที่สุดในเมืองไทย
What mark du am liebsten in Thailand?
Das Wetter und das Essen.
อากาศแล้วก็อาหารค่ะ
ไม่ชอบภาษาเมืองไทยนี่
อ๋อ
Und Thai Frau
Ich.
เอ๊ะ
นี่ใส่เมียเลย
Yeah, very good.
แล้วก็ชอบคนโคราชด้วยใช่ไหม
อยู่เป็นอยู่เป็น
อยู่เป็นจังเลยนะ
แล้วก็ชอบคนโคราชด้วย
Und โคราช Frau auch โคราชpeople.
Was meinst du nochmal?
Leute in โคราช so
อื
das magst du auch ja ne?
ม
Ja, dann erzähl ihm mal mit dem Lichtantrag.
หนูมีญาติอยู่ที่โคราชด้วยค่ะ คนหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยไปดูเลข
อะไรกัน
อยู่ข้างหลัง
ได้เลขอะไร
เขาจุด
Was ist deine jetzt? Eine 7 oder was soll das sein?
Ja, meine ist sieben.
อืม
Deine noch nicht sicher, noch nicht weiß.
ตาเลขเดียวกัน
Sie hat wirklich Geburtsdatum, ne?
ผัวกับเมียจุดได้เลขเดียวกันไหมสองตัวแรกไหม99ไหม
เนี่ย อันไหนอันไหนอันไหน
เปลี่ยนหรอ We have
ลองดู
เอาน้อยน้อยอ่ะ
อันไหนที่พี่รู้จัก เลขตัวไหน
Welche haben
ตัวไหนตัวไหนที่เนี่ย
ไหน
9, 9, aber letzte kann man noch nicht sehen.
ยังไม่จบ
ยังไม่ติดอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
Gau, gau.
เก้าเก้าเก้า
ชอบซื้อหวยไหม ไหน วัดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอแล้วกัน
เชียงใหม่ใช่เหรอ
โอ้ยหลวงพ่อคูณ
เออใช่หลวงพ่อคูณหรือเปล่า
วัดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่
ด่านคุณทศ
ด่านขุนทด
หายัง
หาลูก
หลวงพ่อคูณ
นึกว่าอยู่วัดท่านคุณนี่อย่างที่อยู่เชียงรายนึงบอก
โมเมนโมเมนอันนี้ตรงที่มิวไป
โอเครอแล้วปะ
เดี๋ยวของโทบี้ตัวหนึ่งยังไม่ออก
สวยไหมเลข99สวยไหม
สวยไหม99
Hä? Nochmal, ich hab
Schöne Nummer. Hast du gute Nummer?
Gut,
กรูด
gut,
เออเราก็รู้แต่กูดกูดนี่นะ
gut, gut.
มันชื้นแล้วหรือเปล่าน้ำเปียก
มันเปียก
9
น่าจะไม่ขึ้นนะ
น่าจะไม่ขึ้นแล้วนะ
ใช่มันเปียกแล้ว
มันได้นะ is not a baby
อุ้ย99
แต่ได้เลขเดียวกันเลยนะ
997
Nass geworden oder?
Ich denke ja is not geworden.
ไม่หรือเปล่าไม่รู้ตัวสุดท้าย
Ja, dann bleibt die letzte Geheimnis.
เอา
หยิบหยิบมาจากเจ้าเดียวกันเนี่ย
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเลขจะเสมอกันตลอด
ใช่ไม่
ใจเย็นเนาะอย่าไปเร่ง
มันเปียก
มันเปียกอะแม่
มันเปียก มันไม่ค่อย
ปักลึกลงไปโพด
มันเห็นอย่างพอดีเนี่ย
ไปพักกระเทียนไม่ได้เลยพี่ทีนี้เล็กมันร้อนไง
มีนักร้องไอ้นักร้องก็มี ดารามูมาเนี่ยเราพอใจ
เข้ามาก็มาไม่ใช่พี่บินมา
ใครมา
เมื่อวานคุณบินบรรลือมา ถ้าเป็นดาราก็จะเป็น
คนดังก็หลายมา มาก็แมนอาจารย์แมนพวกนี้ดัง
อีกคนหนึ่งคืออย่างน้อยเห็นมาใน YouTube
เอพระสิน
อ่ะเอประสินก็มา
คุณเอพระสินเป็นคนมาตั้งชื่อให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณเอประสิน
ชื่อพญาเขตนันทานาคราชราชานะชื่อยาน
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ลำตัวดิ
มันคดหรือเปล่า คดอยู่ข้างบนข้างบน
ลองเป่าดูก็ได้พี่ เป่าเบาๆอะไรเงี้ย ว่ามันจะขยับลงป่ะถ้าเราเป่า
มันก็ต้องไข่
ว่าเป็นทูบเลขเป่าได้อยู่ พอเราเป่าแล้วมันลดลงไปเรื่อยๆไหมถ้าลดลงแปลว่าได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหมเออ ค่อยๆเป่าเอา
ความหนักจังเลย
ไม่ละใจเย็นไม่เกิน5
เป่าได้ไม่เป็นไรเป่าเบา
ตาดิ
มีคนดอกบัวมาวาง
ๆเดี๋ยวเรารอนะครับทุกคน เผื่อว่าได้โชคกับพี่เขานะครับ มีสิทธิ์ตกนะ
ฝน
ใช่ครับมีสิทธิ์ตกแต่ว่าตกไม่ค่อยนานหรอก ตกแป๊บเดียวแต่ก็เปียกได้
Funktioniert nicht? So, es sind 5.
Ich denke 8.
เออ
5.
Ich denke 8.
5, sieht man schon, ist keine 8.
Sieht man fünf, keine 8.
Ist 5, 995.
Warten mal, 3 Minuten, das sieht man schon 5.
แม่ก็ speak อังกฤษเก่งมากเลย
แปลว่าอะไรเนาะงานนี้
แปลว่าอะไรแม่เขาว่าอะไรเมื่อกี้
ผู้หนึ่งเถียงว่า8ผู้หนึ่งเถียงว่า5เนาะก่อนสองคนเถียงกันว่า5
เถียงกัน
นางงานบอก8
แล้วแต่ตาเห็นเนาะแม่เนาะ
ทำตาว่าน้องเขาหักไป แม่นว่าหญิง เธอหัดภาษาแม่ดิ
คิดถึงพี่ต้าเลยผัวเยอรมัน
ผัวเยอรมันนี่แหละเยอรมันจะอย่างนี้แหละ
แล้วจากนี้ไปนู่นไกลกันนะพุทธเปิด
น่าจะเท่าไหร่20 กิโล30 โลได้
ไปพักภูทับเบิกเหรอคะแม่
995ฝรั่งบอกว่า995
ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เลข5หรอก
หนูว่าไม่ใช่เลข5
ไม่ใช่เลข5
หนูก็ว่าไม่ใช่เลข
ไม่ใช่
ไม่ใช่ no no
ไม่2ก็8ไม่8ก็2คิดว่า
โอเคแล้วดูต่อไป
แต่ว่า มันหัวมนไง
ใช่มันมนเหมือนกัน คิดว่า2หรือ8
ไหน
5ไม่ได้5ไม่คือ
ถ้า5มันจะต้องขีดอย่างนี้ก่อนเลย
5มันจะเป็นอย่างนี้คุณนาย
มันจะขีดก่อน
5มันจะอย่างนี้
โอ้5นะ
ใช่
แกอาจจะเห็นเส้นตรงเลข9หรือเปล่า
ใช่ตรงที่มันหัก
ก็เลยคิดว่าจะเป็นเลข5
แน่นอนแน่นอน
แต่ดูแล้วมีสิทธิ์เป็นเลข8แหละ9798
อันนี้998
มีสิทธิ์เป็นไปได้แล้ว
8 8
ใช่นะ
หัวจุ่ม
ไฟไหม้ไฟไหม้หัวไปเลยป่ะ
หัวจุ่มทูบ
คิดว่า8แม่ มันมีลงมาข้างล่างแล้วคิดว่า8
8เป็นอย่างนี้
998
เออ
8แล้วชัดแล้ว9798เลขสวยอยู่สองตัวนี้มันชอบออก
Also haben wir wirklich 997 und 998 gezogen.
Wirklich, ja.
Unglaublich.
Wir kaufen die andere zusammengeschickt.
Aber guck mal, wir haben wirklich 997, 998 zusammen.
998ออกไหม
8นั่นแหละ
ออกไหม998
มันมี
8แหละ
มันมีเส้นล่างแล้ว
เส้นล่างแล้วน่าจะ8แหละ
มันมีห่วงข้างล่างแล้ว
Speak speak ถามใหม่สิถามใหม่สิ again again please สาธุ
โอเค
นับถือ นับถือพุทธถึงกันนั้นอีกเป็นด้วย เข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
รักไหม
เหยียดเหยียดแล้ว
Go go Bett.
ออกไหมออกไหม
Go go Bett.
คอมไหมเย็ดคอม
Jetzt Satu.